ขอหนึ่งบทเพลงฮะหนึ่งบทเพลงเพื่อตำแหน่งแชมป์เพลงนั้นคือเพลง
วันนี้ร้องเพลงบ่ฮักบ่ต้องสงสารครับผม
จากบอยครับ
หากเจ้าบ่ฮักก็บ่ต้องหนักใจ ดอก อยากจบขอเพียงให้บอก อย่าหลอกทำเป็นห่วงใย ปากบอกสงสารแต่ใจนั้นเจ้าหาทางไป ข่าวลือเรื่องเจ้ามีไหม อ้ายรู้แก่ใจนั้นมา จะเอ่ยคำลาก็บ่ต้องหา คำอ้างขอหยุดให้เจ้าทุกอย่างยอมห่างเพียงเจ้าบอกลา เรื่องเก่าคราวหลังให้ลบล้างไปกับสัญญาอย่ามีเยื่อใยค้างคา เมื่อรักเจ้ามาแปลไป บ่ฮักเจ้าบ่ต้องสงสารตัดตอนละครหลอกกันเดี๋ยวเขาคนนั้นเครื่องใจ บ่เป็นหยังดอกหลอกให้จบเมื่อพบทางไป อายเจ็บแต่ก็ทนไหว ขอใจ ได้กังวล หากเจ้าบ่ฮักก็บ่ต้องหนักใจ ดอก ขอยอมเพื่อเป็นทางออกเพียงบอกช้ำก็ จะทน เมื่อรักสิ้นหวังก็บ่อยากฟังถ้อยคำปลอบโยนบอกย้ำล้านคำลูกตน แต่ผลคืออายโดนทิ้ง บ่ฮักเจ้าบ่ต้องสงสารตัดตอนละครหลอกกันเดี๋ยวเขาคนนั้นเครื่องใจ บอกเป็นหยังดอกหลอกให้จบเมื่อพบทางไป อายเจ็บแต่ก็ทนไว้ ขอใจ ได้กังวล หากเจ้าบ่ฮักก็บ่ต้องหนักใจ ดอก ขอยอมเพื่อเป็นทางออกเพียงบอกช้ำก็ จะทน เมื่อรักสิ้นหวังก็บ่อยากฟังถ้อยคำปลอบโยนบอกย้ำล้านคำรู้ตน แต่ผลคืออายโดนทิ้ง เมื่อรักสิ้นหวังก็บ่อยากฟังถ้อยคำปลอบโยนบอกย้ำล้านคำรู้ตนแต่ผลคืออาย โดนทิ้ง
คุณบอย เป็นไงเป็นไงการร้องเพลงต่อหน้าคนเป็นล้านเป็นไง
แอบตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
แอบตื่นเต้นนิดหน่อยนะฮะแม่ เป็นไงครับพี่
โอ้โหชอบพี่
เออ
เอาแล้วงานเข้าแล้วครับ
งานเข้าอีกแล้ว
แชมป์แล้วครับ
เออ
คือคือมีหลายอย่างมากๆบอยเป็นคนมีของเนื้อเสียงก็ดีแล้วก็จังหวะในการร้องหรือว่าส่วนสัดส่วนในการร้องนี่โอ้โหเป๊ะหมดเลย ตรงนี้สำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่กล้าเล่นน่ะเป็นคนที่พอพอลูกคอลูกเอื้อนมา หลังๆมาเนี่ยเป็นคนกล้าใส่กล้าเล่นความมั่นใจมานะครับแต่ท่อนแรกๆเนี่ยอาจจะมีเป๋นิดนึง โอ้โหงานนี้แชมป์แชมป์มีหนาวนะครับเนื้อเสียงจังหวะ แล้วก็กล้าเล่นลูกคออันนี้บอยมาแน่ๆครับ อ่าครับผม
ขอบคุณครับเอาแล้ว เป็นไง
ชอบอ่ะอ้อมแมมเขามองตอนพี่อีทพูด
<laughs> บับอี
มองแบบมองมองด้วยหางตาเมื่อวานยังมามาจะจะแดนกับฉันอยู่เลย
ยังมาฟ้อนยังมาป้อใส่เลยเออมันมองแบบอีทอีทเบาอีทอีทเบา
เบาหน่อยพูดอะไรก็เบาหน่อย
พี่พี่เชิญครับ
ก็ชอบน้องบอยนะครับเป็นคนกตัญญูนี่แหละมาที่หนึ่งเลยคนกตัญญู ก็ได้ดีกันไม่ตกต่ำกันสักคนหรอกแล้วก็ ผมมองว่าเขามีสองอาชีพอะ อาชีพหลักก็คือทำเกี่ยวกับรถเมล์เนาะ พอรายได้มันเหลือครึ่งหนึ่งอาชีพที่สองก็คือนักร้องประกวดแล้วก็แล้วก็ตะเวนเวทีไม่ได้ด้วยช่วงนี้ ก็ต้องหา หาตัวตน หาเวทีอะไรเงี้ย ก็ต้องขอบคุณน้องบอยที่มาเวทีนี้นะให้เราได้เห็นศักยภาพว่าโอ้ยังมีคนที่ร้องเพลงเก่งๆอีกเยอะเลยนะ วันนี้ก็ให้กำลังใจนะครับกับ วิชาชีพของบอยขอให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนเดิมและมีเวทีขึ้นเยอะๆด้วยเพราะว่าคนแบบนี้ ผมเชื่อว่าชอบขึ้นเวทีอ่ะ เขาบอกว่าเขาร้องเพลงแล้วเขามีความสุข ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร หาอะไรมาประกวดทำไม <laughs> ยังหาตัวเองไม่เจอถ้าเวทีนี้ให้คำตอบน้องบอยได้เราก็รู้สึกยินดีแล้วก็รู้สึกดีใจกับน้องบอยนะครับ วันนี้ผมชอบความเป็นเอกลักษณ์ในน้ำเสียง เขาเสียงธรรมชาติมากแล้วก็ ถ้าถามผมผมไม่ค่อยได้ยินเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้มามานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนักร้องรุ่นพี่เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตนอีกคนหนึ่งที่มีความเป็นตัวตัวเองสูงมากแล้วก็ที่สำคัญลูกคอขยักสั่งได้แบบเลือกได้จะเล่นตรงไหนอะไรยังไง ก็รู้สึกว่าจะไม่ยากสำหรับเขาเลยนะครับแล้วก็เขาก็มี อารมณ์เพลงในนั้นด้วยถ่ายทอดออกมาได้ดี พลังเสียงก็เยอะด้วย ถึงจะมีความตื่นเต้นผสมมาเล็กน้อยแต่ก็ไม่ทำให้เพลง เ, เสียไปนะครับก็ก็มีมีส่วนที่ดีเยอะเลยนะครับ แต่ก็อยากให้เขาเรียกอะไรอยากให้แข็งแรงมากกว่านี้ ในภาพที่เรามองเห็นเพราะเพลงนี้มันเป็นเพลง เพลงเพลงผู้ชายที่มันดูดูเข้มแข็งและแข็งแรงก็อยากให้ให้ทั้งภาพและเสียงมันมันควบคู่กันไปแต่ไม่ใช่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่นะครับแต่แต่อยากให้มันดูเข้มแข็งมากขึ้น มานี่ครับ
ขอบคุณครับเซพี่แอนครับ
ผู้ชายจะเป็นผู้ชายหวานนิดนึงนะคะได้ไม่เป็นไรเสียหายค่ะผู้ชายก็มีความหวานบ้างก็ดีเหมือนกัน ก็ชื่นชมในความน่ารักเป็นลูกชายที่น่ารักของแม่ ถ้าแอนมีลูกชายแบบนี้แอนก็รักเหมือนกันนะคะแล้วก็ชื่นชมในความกตัญญูแอนมองว่าสิ่งนี้มันเป็นเป็นสิ่งที่จะอยู่กับ คุณบอยตลอดไปแล้วมันจะนำพาให้คุณบอยได้ไปไปเจอสิ่งที่ดีๆตามที่ตัวเองปรารถนาสำหรับเพลงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ ร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์อะค่ะคือเป็นคนบุคลิกดี ภาษากายท่วงท่าการยืนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันมันดูเท่แล้วก็ แล้วร้องออกมาก็มีอารมณ์แตะกระทบความรู้สึกที่เหลือก็คงต้อง ต้องต้องโชว์แต่ละคนก็คงต้องต้องโชว์ของที่ตัวเองมีกันให้สุดแล้วกัน <laughs> นี่พูดถึงแชมป์ด้วยนะ <laughs> นะคะก็เป็นกำลังใจให้บอยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณสลาครับ
บอยก็เป็น อีกคนที่อยู่บนถนนสู้ชีวิตเหมือนลูกต่างจังหวัดทุกคน แล้วก็มีหัวใจกตัญญูอันนี้เป็นยี่ห้อของคนสู้ชีวิตของคนบ้านเราอยู่แล้ว แต่ครูชอบทัศนคติที่มีต่อการแข่งขัน ที่ว่าไปทุกเวทีแพ้ได้ชนะได้แต่สิ่งที่รู้สึกมีกำไรทุกครั้งก็คือการได้เจอมิตรภาพ กับผู้แข่งขันด้วยกัน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีลูกมันทำให้เราไปแข่งขันอย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าผลการแข่งขันบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ใจเราทุกอย่างเราอาจจะเห็นต่างกับกรรมการก็อาจจะมี แต่เราก็มีความสุขกับการแข่งขันทุกครั้งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ส่วนการร้องเพลงวันนี้ภาพรวมเป็นคนร้องเพลงเป็นร้องเก่งและเสียงเพราะมากลูกเอื้อนลูกคอนี่จัดจ้านเลย แต่ร้างอารมณ์ ร้างอารมณ์ รวมไปถึงจะมีอาการเพี้ยนสูง อยู่เป็นระยะโดยเฉพาะหลังโซโล่กลับมานี่ บ่ฮักมันจะมีอาการเหินเลย
บ่ฮักเจ้าบ่ต้องสงสารตัดตอนละครหลอกกันเดี๋ยวเขาคนนั้นเครื่องใจ
ถ้าผ่านไปอยากให้อยากให้สื่ออารมณ์มากกว่านี้ลูก อยากให้สื่ออารมณ์มากกว่านี้เราเป็นคนเก่งมันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะเพ่งเล็งเรื่องเทคนิค ซะจนลืมว่าเฮ้ยมันต้องเล่ายังไง มันต้องเล่ายังไง ขอใจอย่าได้กังวล หากน้องบ่ฮัก ก็ต้องมีช้อนเข้ามากำลังเล่าเรื่องต่อหน้าสาวสักคนให้มันได้รู้สึก แต่นี่หากน้องบ่ฮักมันก็ไปเอาให้ละเอียดไปเลยอย่างเงี้ย อารมณ์เพลงจางไปนิดหนึ่งแต่ร้องเก่งมากครับเราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้งานเข้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วดูซิว่าแชมป์หกสมัยผู้สะสมเงินทุนจากโรแลนด์เนทูราอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทจะตอบโต้อย่างไรนะฮะออมแอมจากราชบุรี
เมื่อแชมป์อย่างออมแอมแม่ค้าอาหารตามสั่งต้องเจองานหินแบบนี้เขาจะยังรักษาแชมป์ไว้ได้หรือไม่ไปเอาใจช่วยออมแอมให้งัดพลังเสียงสุดแกร่งมาสู้กับผู้ท้าดวลสุดหินอย่างบอยไปให้ได้ไปลุ้นและเอาใจช่วยเธอกันเลยครับ
เธอมาที่นี่เพราะว่าอยากได้เงินไปซื้อปล่องดูดควันนะฮะประมาณ สองหมื่น บาท
ค่ะ
แต่เรา double jackpot เข้าไปสองทีซ้อนตอนนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทแล้วได้ปล่องไฟแล้วบวกมาอีก หนึ่งแสนห้าพัน บอกว่าจะไป ปลดหนี้ไปใช้หนี้แสนหนึ่งปลดหนี้ได้สักเจ้าไหม
ตัดหนี้ค่ะ น่าจะประมาณสามเจ้าค่ะ
อุ้ย ดีใจจังเลยสามเจ้ามันจะโหู
มันก็เบาไปเยอะค่ะ
เบาไปเยอะเลยนะสามเจ้านี่นอกระบบหรือในระบบจ๊ะ
นอกค่ะ
นอกระบบโอ
เอางี้ถามก่อนว่ามีในระบบบ้างหรือเปล่า
้ยินดี มีในระบบบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
โอ้ นอกล้วนๆนอกล้วนๆสามเจ้าโอ้ดีใจด้วยนะ มันจะเบาขึ้นมากเลยนะ เอาละ เอาความดีใจนี้เป็นพลังในการต่อสู้ในวันนี้เพราะวันนี้งานหนักทราบใช่ไหมฮะ
ทราบ
ทราบตั้งแต่นั่งแล้วเนาะ <laughs> เอาล่ะขอหนึ่งเพลงเพื่อตอบโต้และคว้าแชมป์สมัยที่เจ็ดเพลงนั้นคือเพลง
คนตอบบ่อยู่ค่ะ
อ่ะไปเรียกมาตอบอ๋อชื่อเพลงเหรอโอเค
ไม่อยู่ค่ะ
ออมแอมครับเชิญครับ
พูดบ่ออกย้อนว่าลำบากใจที่ใครเขาอยากให้ตอบคำถาม เรื่องมันเกิดมาจากอะไรใครทำที่ความฮักเขาต้องจบไป บ่อยากสิเจอประโยคคำถามที่ตอบตัวเองสักคำยังทำบ่ได้เมื่อถูกเธอทิ้งทั้งที่บ่เข้าใจ สิขาให้ตายก็ตอบบ่ได้พันถามผิดคน คนตอบบ่อยู่คนอยู่บ่ สิตอบจังได้ก็มีแต่เธอผู้เดียวที่ตอบได้ สิให้ถามไผเจ็บใจก็ได้แต่ทน คนตอบบ่อยู่คนอยู่ก็ยังต้องฟังวนวนเป็นหยังคือเลิกกันทั้งที่ฮักกันมาตั้งโดนอีหยังคือเหตุผลก็อยากสิฮู้คือกันนั่นล่ะ ก็เมื่อเธอคนที่ฮักสุดใจจากไปด้วยการบ่เว้าบ่จา มื้อนี้อยากสิลบให้สุดขอบฟ้าบ่มาพ้อหน้าเลยกับไผ บ่อยากสิเจอ ประโยคคำถามที่ตอบตัวเองสักคำยังทำบ่ได้ เมื่อถูกเธอทิ้งทั้งที่บ่เข้าใจ สิฆ่าให้ตายก็ตอบบ่ได้พันถามผิดคน คนตอบบ่อยู่คนอยู่บ่ฮู้สิตอบจังได้ก็มีแต่เธอผู้เดียวที่ตอบได้ สิให้ทำให้เจ็บใจก็ได้แต่ทน คนตอบบ่อยู่คนอยู่ก็ยังต้องฟังวนวนเป็นหยังคือเลิกกันทั้งที่ฮักกันมาตั้งโดนอีหยังคือเหตุผลก็อยากสิฮู้คือกันนั่นล่ะ บ่อยากสิเจอประโยคคำถามที่ตอบตัวเองสักคำยังทำบ่ได้เมื่อถูกเธอทิ้งทั้งที่บ่เข้าใจ สิขาให้ตายก็ตอบบ่ได้พันถามผิดคน คนตอบบ่อยู่คนอยู่บ่ฮู้สิตอบจังใด ก็มีแต่เธอผู้เดียวที่ตอบได้สิให้ถามไผเจ็บใจก็ได้แต่ทน คนตอบบ่อยู่คนอยู่ก็ยังต้องฟังวนวนเป็นหยังคือเลิกกันทั้งที่ฮักกันมาตั้งโดนอีหยังคือเหตุผลก็อยากสิฮู้คือกันนั่นล่ะ สิให้ถามไผเจ็บใจก็ได้แต่ทน คนตอบบ่อยู่คนอยู่ก็ยังต้องฟังวนวนเป็นหยังคือเลิกกันทั้งที่ฮักกันมาตั้งโดนอีหยังคือเหตุผลก็อยากสิฮู้คือกันนั่นล่ะ
อ้าว มันร้องไปกี่รอบแล้วนะ
จำไม่ได้
โอ้ดูเหมือนตรงจุดนี้เป็นเป็นโค้งอันตรายของเพลงนี้เลยนะพี่
ครับ
เออ
ผมว่า จากหลายสมัยที่ได้แชมป์มานี่
เออ
วันนี้เป็นการร้องแบบ นุ่มนวลมาแล้วความละมุนเข้ามาเป็นร้องเป็นเป็นเป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นผู้หญิงที่ร้องออกมาแล้วรู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกสงสารทำให้เรารู้สึกว่าน่าเห็นใจมาก มีการมีมีลูกอ้อนเข้ามาเยอะแล้วก็มีความนุ่มนวลเข้ามาละมุนเข้ามาถ้าไม่ได้มองตรงนั้นเนี่ยวันนี้อ้อมแอมมาดีเลยครับ
เออ
ฉีกอารมณ์จากที่เคยมาได้ยินมาหลายๆสมัยเมื่อก่อนจะมาเต็มเสียงแล้วก็มีความมีความหนักแน่นมากแต่พอเพลงนี้มาเปลี่ยนอารมณ์เพลงขึ้นมาเป็นคนที่ร้องได้ละมุนร้องได้น่าเห็นใจมากๆผมว่าอยู่ที่กรรมการแล้วครับอันนี้แพ้ใหญ่อย่างนี้ไม่รู้จะยังไง
ครับผม
<laughs> ครับ
ขอบคุณคร
ครับ
พูด
ับ
มาเหมือนดีตลอด
เหมือนนี่ตลอดนะพี่เหมือนนี่ตลอด
พอจบว่าแพ้ใหญ่อย่างนี้ พี่ ยังไงเนี่ย
ไม่เห็นแผล
ไม่เห็นนะ
ครับ
มันใหญ่ไปเลยไม่เห็น
ครับ
ก็เป็นอาจจะกังวลนั่นว่า
เออ
พอพอเป็นเป็นแชมป์ประมาณเนอะถึงโค้งอันตรายไหมคะตอนนี้
ถึงโค้งเพลงคือเพลงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าโค้งอันตรายคือแบบว่าเอ๊ะฉันร้องไปกี่รอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่อันก็มีความรู้สึกว่าลึกๆอาจจะแบบว่าอ้อมอ้อมแอมแบบกังวลหรือเปล่าว่าเหมือนแบบคราวที่แล้วเราบอกไปว่าเอ๊ะทำไมร้องไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คราวนี้ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบตั้งใจแล้วก็แบบระวัง คือระวังไปแล้วมันเพลินอ่ะบางทีมัน
อ่า อ่า
เราเราทำแล้วแบบเราเราร้องร้องไปด้วยเราก็ร้องให้เพราะให้ละมุนให้แบบอย่างเงี้ยมันปุ๊บแล้วมันก็เลยแบบเหมือนแบบลืมเออมันมันมันมีหลงไปอ่ะ
เออ รู้ละเออเออเออรู้ละ คือพยายามประคองไงพยายามประค่องเอาละถ้ามันเดี๋ยวก็จบแล้วเดี๋ยวก็จบแล้วนี่แหละจบแล้วอ้าวไม่จบนี่หว่าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอ่า
ใช ให้แบบ อ๋อ ไม่รู้ด้วยนะตอนนั้น
ไม่รู้ไม่รู้โอเคฮะโอเค
นึกว่าจบแล้ว
นึกว่าจบแล้ว
เออแต่แต่แต่เสียงก็ในความรู้สึกอันก็มีความรู้สึกว่ามันอั้นๆนะเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนปล่อยเสียงไม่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 สุดไม่สุดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าเพราะไหมก็ก็เพราะอยู่อะค่ะก็เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะแล้วก็ต้องต้องจำอ้อมแอมตลอดไปเลยเนี่ยเพราะว่าร้องแบบร้องเพราะตลอดนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับพี่ๆครับเชิญครับ
ผมก็เขียนไว้นะว่าวันนี้น้ำเสียงเพราะ
อ่า
อืม
อ่าน้ำเสียงเพราะเลยนะแล้วก็ผมนึกถึงพี่อ้อมไม้เมือง
อ่า
ผมนึกถึงอารมณ์ประมาณนั้น
เออใช่ใช่มันมันมีมันมีช่วงหนึ่งที่
ผมนึกถึงอารมณ์ประมาณนั้นถ้าไม่ร้องด้อยไปกว่านี้หรือมากไปกว่านี้มันมันก็อยู่ในความพอดีตรงเนี้ย
อ่าฮะ
มันก็จะไพเราะมันสามารถที่จะต่อสู้คู่ต่อสู้ได้ด้วย
อ่าฮะ
เพราะมันมีความเนียนของมันอยู่ แล้วก็อ้อมแอมพร้อมที่จะร้องให้ไพเราะได้ด้วยนะ
อ่า
อืม
โหถ้าจำความรู้สึกแรกวันแรกนะโดยที่ไม่มีความกดดันมานะโหวันแรกเป็นวันที่เพราะมาก
โอ้
ขนลุกแบบ
ซุ่มซ่อม
รู้สึกว่าน้ำตามันจะคลอแล้ว
อืม
อะไรออกมาด้วยความความรู้สึกของคนฟังนะถ้าจำอารมณ์นั้นได้นี่จบเลย
อ่า
แต่นี่เข้าใจแล้วมันคือการแข่งขันมันคืออืมเนาะมันกดดันอะไรเงี้ยพอเจอคู่ต่อสู้มาก็สี่ห้าคนหนักๆทั้งนั้น
เออเออ
นะครับก็เห็นใจนะฮะที่ต้องป้องกันแชมป์มาอะไรเงี้ยช่วงที่ลืมเนื้อเนี่ย
หลังๆ
มันนึกไม่ออกจริงใช่ไหม
นึกว่าจบแล้วค่ะ
อ๋อมันหายไปเลยแต่นี่ถือว่าร้องได้ไพเราะส่วนจุดจุดที่ต้องปรับปรุงก็เป็นเรื่องเดิมก็คือแรงที่จะขับออกมาให้ถึงตัวโน้ตแค่นั้นเองครับที่เหลือพร้อมมากพร้อมที่จะไพเราะครับผม
อืม ขอบคุณครับครูสลาเชิญครับ
ทุกครั้งที่อ้อมแอมเลือกเพลงอีสานมาร้องก็มักจะมีเสน่ห์เสมอนะครับมันเหมือนแก้ทาง ที่ครูบอกว่าหนูร้องแบบลูกกรุงอ่ะ
อืม
แต่พอมีโน้ตอีสานเข้ามาบังคับเนี่ยก็บีบให้เราต้อง ต้องพยายามสู้กับมันแล้วมันกลายเป็นความพอดีเพลงนี้ก็เช่นเดียวกัน ร้องได้เพราะแล้วก็ถือว่าสื่อสาร กลับมาดีอีกครั้ง แล้วก็ในขณะที่อ้อมแอมร้องครูก็นึกเปรียบเทียบกับบอยว่าเฮ้ยเหมือนว่าบอยจะได้เทคนิค
อืม
อ้อมแอมจะได้การสื่อสารประมาณอย่างนี้นะลูก
อืม
แต่สถานการณ์แบบอ้อมแอมเจอเมื่อสักครู่ไม่ใช่ลืมเนื้อนะลูก เขาเรียกว่าลืมร้อง เพราะมันหายเนียนๆมันไม่ได้สะดุดจนคนรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่ร้องคือมันเหมือนมีโซโล่มาคั่นหรือมันเป็นลูกจบของดนตรีไปแล้ว แต่ปรากฏว่าเอ้ยไม่ใช่เนี่ย <laughs> พอรู้ตัวอีกทีมันหายไปเยอะพอสมควร
คนตอบบ่อยู่คนอยู่ก็ยังต้องฟังวนวนเป็นหยังคือเลิกกันทั้งที่ฮักกันมาตั้งโดนอีหยังคือเหตุผลก็อยากสิฮู้คือกันนั่นล่ะ สิให้ถามไผเจ็บใจ ก็ได้แต่ทน
ไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไงนะแต่ให้ถือว่าการร้องเพลงมันสมาธิ จะหลุดไม่ได้เลย เราเปรียบเทียบรอสรุปอีกทีครับ
ขอบคุณครับ วันนี้ใครจะได้เป็นแชมป์บนเวทีแห่งนี้ขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ สองคะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์คะแนนแรกขอดูจากครูสลาครับ วันนี้แชมป์ของเราฮะ พบกับงานหนักอีกแล้ว บอยจากบึงกาฬฮะ วันนี้เอาประสบการณ์จากเวทีการประกวดมาเขย่าบัลลังก์แชมป์ดูซิว่าใครจะออกนำไปก่อนครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้ผู้ออกนำไปก่อน ได้แก่ บอยครับผม ผู้ท้าดวลออกนำไปก่อนฮะคะแนนต่อไปขอดูจากพีพีครับ ถ้าเป็นชื่อของบอยแล้วก็เขาคือแชมป์คนใหม่ทันทีฮะ ถ้าเป็นชื่อของอ้อมแอม เสมอกันที่หนึ่งต่อหนึ่งดูคะแนนสุดท้ายจากพี่แอนสิเรียม และพี่พีเสดิร์ด มอบคะแนน ให้แก่ บอยครับผมแชมป์ใหม่จ้า ขอดูคะแนนจากพี่แอนครับ บอยโอ้ ครูสลาครับเป็นไงฮะการเดินทางเวทีนี้ของอ้อมแอมครับ
วันนี้หยุดลง แต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะแสดงความดีใจกับอ้อมแอมมากกว่าแสดงความเสียใจนะลูก เพราะว่าการเดินทางนอกจากได้ร้องเพลงเพราะและก็ชนะคู่แข่งมา ในนามของการแข่งขันก็ถือว่าน่าพอใจ ในขณะเดียวกันสิ่งที่ดีใจมากกว่านั้นก็คือ สิ่งที่ได้รับจากดวลเพลงชิงทุนนี่น่าจะช่วยแบ่งเบา ภาระอันหนักหน่วง รู้ไหมว่าตอนที่อ้อมแอมบอกว่าเป็นหนี้นอกระบบกว่าสามแสนในทุกคนตกใจมากลูก ครูเองก็โอ้โหอยากอยากเอาใจช่วยมากๆลูกเพราะรู้ว่าความ ความหนักหนาสาหัสในการใช้หนี้นอกระบบมัน มันหนักแค่ไหน เพราะฉะนั้นกับสิ่งที่ได้ในวันนี้น่าจะบรรเทา น่าจะบรรเทา และก็คงทำให้ชีวิตได้ได้มีรอยยิ้มมากขึ้น ในขณะเดียวกันเกี่ยวกับการร้องเพลง แม้ว่าอ้อมแอมจะเป็นคนร้องเพลงเป็นร้องเก่งอยู่แล้ว แต่ประสบการณ์ที่ได้จากครูบาอาจารย์คณะกรรมการเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วยเติม ส่วนที่ยังยังขาด ส่วนที่ยังเกิน ให้เพราะยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้น ขอให้อ้อมแอมโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ฮะ ออมแอมครับจบการแข่งขันด้วยตำแหน่งแชมป์หกสมัยฮะรับเงินทุนกลับบ้าน จากโลแลนด์เนทูราฮะหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทขอบคุณครับยินดีด้วย เอาล่ะและตอนนี้ฮะถึงเวลาของแชมป์ใหม่กับวงล้อเงินทุน
วงล้อเงินทุนสนับสนุนโดยโลแลนเนทูราเงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ หนึ่งถึงเก้า แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง สิบ สมัย จะมีช่องเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกันและถ้าเป็นแชมป์ถึง ยี่สิบ สมัยนอกจากจะได้เงินทุนที่สะสมไปในแต่ละรอบแล้วจะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมมาทั้งหมดคูณสองนั่นหมายถึงมีสิทธิ์ได้รับเงินทุนสูงสุดถึง สามล้านบาท
จาก ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น แชมป์ใหม่ไปเท่าไหร่ดีเชิญ ดึงเลยนั่นแหละ
ห้าหมื่น
ดูซิว่าสมัยแรกจะได้ เงินทุนไปครอบครองเท่าไหร่ในการเปิดร้านโอ้ยเปิดร้านกับข้าวคุณแม่นะ
ห้าหมื่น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 
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ ช่วงนี้วงล้อเงินทุนใจดีฮะให้เงินทุนไปสะสมก่อนเลยห้าหมื่นบาท คุณผู้ชมรีบสมัครเข้ามากันเยอะๆช่วงนี้วงล้อกำลังใจดีครับผมโอ้โห เป็นแชมป์สมัยแรกฮะสะสมเงินทุนจากโลแลนด์เนทูราอยู่ห้าหมื่นบาท เราเปิดร้านให้แม่แบบว่าตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยเลยไหมเอาไหม
ต้องยืนหนึ่งทั้งทั้งตำบลก็ได้
ทั้งตำบลยาวๆให้ยืนหนึ่งไปเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ดีใจครับผม
บอกอะไรกับแม่หน่อยบอกอะไรกับแม่หน่อยเร็ว
อ่าแม่ครับมื้อนี้มาประกวดร้องเพลงนะครับ อ่าบ่ว่าผลการแข่งขันข้างหน้าสิแพ้หรือสิชนะครับผมแต่มื้อนี้สิพยายามเฮ็ดให้เต็มที่ครับผมสิพยายามเอาเงินกลับไปให้แม่เปิดร้านให้ได้ครับผม
เอ เอาละแชมป์คนใหม่เกิดขึ้นแล้วฮะติดตามการต่อสู้ของนักสู้ทุกคนบนเวทีนี้ได้นะหกวันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดกับดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah.